สวัสดีครับมาพบกับช่างเบนซ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา test ลำโพงกันเหมือนเดิม นะครับวันนี้อยู่กลางแจ้งนะครับ มา test ระบบ test เสียงก่อนส่งให้ลูกค้า วันนี้อยู่ในรุ่น บี พี สาม มาในโทนสีดำสวยๆเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามา test หาปัญหาต่างๆ เช็คปัญหาต่างๆนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า พร้อมกับรีวิวด้วยวันนี้ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะครับว่าตู้ใบนี้ได้อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ข้างบนนะครับ เป็นเพจสีดำเป็นเพจไฟนะครับ volume เป็นแบบเงา นะครับ ตัวนี้มีจอแจ้งสถานะของแบตนะครับ ไฟเพจเนี่ยสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ งานเก็บมุมต่างๆนะครับ งานเข้ารูปเข้ามุมสวยๆนะครับ มาดูข้างหน้ากัน นะครับ ข้างหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะมี อะคริลิก โชว์ หลังดอกนะครับ หลังดอกก็จะมีเป็นโลโก้ ให้นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เรามีตะแกรงนะครับ รูพอร์ตให้ด้วย แล้วก็ตะแกรงกันเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางสามนิ้วสี่ดอกนะครับ เป็นตัวออร่า นะครับ เสียงแหลมนะครับ ก็จะเป็นของ เอช เค สองนิ้วนะครับ ดอกซับก็จะเป็นของ เอช เค นะครับ หกจุดห้า นิ้ว นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูงานเก็บมุมต่างๆ งานเข้ามุมต่างๆ สวยๆนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างๆก็จะมีมือจับให้นะครับ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ เป็นไฟสองระบบด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเสียบไฟบ้านได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นะครับ ว่าเสียงใบนี้จะเป็นยังไงนะครับ เสียงจะดีแค่ไหนเอามาฟังกันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าอยากได้ปีใหม่นะครับ ก็เพิ่มอีกห้าร้อยนะครับ ถ้าอยากได้สองระบบ เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีสเต็ปเพิ่มแบตด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ